ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมภูมิใจที่จะได้นำเสนอนะครับ นี่เป็นพระคงลำพูนนะครับกรุเก่า พระคงลำพูนองค์นี้นะครับฟอร์มเต็ม องค์พระล่ำสันนะครับ ขอบข้าง ด้านหลัง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวดูง่ายนะครับรอยตัดขอบ และรอยกดแม่พิมพ์ เนื้อพระมีความหนึบนุ่มนะครับแน่นแกร่ง นะครับ ก็ใต้ฐานพระก็จะมี รอยหยิบออกจากแม่พิมพ์แบบนี้นะครับ ขอบพระไม่บิดเบี้ยวนะครับค่อนข้างตรงนะครับองค์นี้ นะฮะดูจากด้านข้างหน้าอกล่ำพระเกศเป็นผลตูมใหญ่นะครับ เนื้อพระสวยเลยนะครับ จัดจ้านเลยนะครับครับ เมื่อลงกล้องแล้วนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ลงกล้องแล้วปรากฏ มวลสารในเนื้อพระนะครับ เป็นจุดแดงเหมือน ว่านแร่ดอกมะขามนะครับ กระจายทั่วๆองค์พระนะครับใบโพเด้งๆแบบนี้นะครับผม ก็ นำเสนอราคาไปที่ 35,000 บาทนะครับ ครับนี่เส้นคอคมชัดนะครับ นะแขนหักศอกมีสะดือ ในซอกแขนมีร่องนูน นะครับ ร่องนิ้วสวยงามชัดเจนนะครับ ด้านข้างฐานมีเม็ดโพปรากฏอยู่นะครับ นี่ใบโพสวยงามคมชัดนะครับ ส่องให้ดู รอบๆนะครับร่องลึกใต้ฐานนะครับ คมชัดลึกองค์นี้สวยเลยครับเนื้อจัดจ้าน นะฮะ เนี่ยขอบฐานด้านข้างจะปรากฏเม็ดบัวนะครับ องค์พระลำสันหล่อเลยครับองค์นี้ถือว่าดีมากเลยครับ ขอเชิญชมกันนะครับ ชอบก็ทักทาย นั่นหมายดูองค์จริงได้นะครับผม ก็ยินดีให้บริการทุกท่านครับ คลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ